เราแล้วหมดไปอีก10กระปุกแล้ว
อุ้ยมันหลอมหูมาก
ไหนหอมหน่อย เอ้ยดมหน่อย
<laughs>
37สุดท้ายครับ
แม่
ทุกคนครับ ทุกที่เราจะเปิดตัวเนี่ยเราจะต้องไลฟ์ขายได้ 1,000 กระปุกหรือ1,000 ขวดหรืออะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้เรามาเปิดก้อนไง แต่เดี๋ยวเรามาเปิดใหม่แบบเป็นทางการนะ
เป็นทางการแล้วเราก็จะทำแบบเหมือนรักแร้เลย ขึ้นยอดให้ดู เมื่อใจ
ตึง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 
ทำไมรองเท้าพี่นุ่มเป็นตัวเคกับตัว ทีอะ
ที่ไหน
รองเท้าพี่นุ่มอะ
เท้าอะไร
รองเท้าที่ใส่อะ
ของใคร
คอร์ดอะ
ไม่รู้ ของใคร
ออกไปให้กระติกด้วย อันเนี้ยไม่รู้ว่าใช่ไหมนะพี่นุ่นแต่เหลือแค่นี้แล้วด้วย
โอเค
คอร์สใคร
พี่นุ่นออกแขกไหมจ๊ะ
ออกแขกข้างหน้าไม่เหรอใช่ไหม
ใส่ชุดอะไร
ออก
คอร์สใคร
สีชมพู
คอร์สใคร
ข้อของพี่นุ
ไม่ใช่
ของเชนเหรอ
หนูไม่ได้ใส่คอร์สแล้ว
จริงเหรออ้าวแล้วที่มันอยู่ตรงบันไดของใคร
จะรู้ไหม
อ้าว เหนื่อยหมุนเลยนะโอเค
ไม่ได้ใส่เลยอยู่บนรถ
อ้าวเลยอ๋อ
เนี่ยดูดิใส่อะไรมาใส่ไอเมคมาเนี่ย
พี่นุ้ไม่ได้ใส่คอแล้วเหรอ
ไม่ได้ใส่เลย
ที่มันมีไฟอ่ะ
ไม่ได้ใส่เลย
แค่
ใช้ก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ที่อุดหนุนด้วยนะครับวันนี้ก็เปิดแบบเลยป้ายนะครับ ก็ได้ใครได้ไปก็เงียบไปก่อนนะครับ แต่วันนั้นเราอาจจะราคาถูกกว่านี้
โอ้
วันนั้นที่เราเปิดตัวเพราะว่าวันนี้คนเขาได้ไปแล้วอ่ะแล้วคนวันนั้นเขาจะน้อยใจไง วันนั้นเดี๋ยวเราลดราคาให้อีกนะครับ
พารา
ครับทุกคนขอบคุณทุกระบบติงด้วยนะครับที่ติงมาให้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
จุ๊บๆครับ
<laughs>